ขั้นแรกนะครับให้มาที่เจ้าตัว Play Store ของเรานะเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดเจ้าตัวแอปมือถือที่มีชื่อว่า Panda Mouse Pro นะฮะนี่นะ Panda Mouse Pro นะครับ นี่ Panda Mouse Pro นะครับตัวนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับเข้าไปนะครับที่ตัวนี้เลยนะ Panda Mouse Pro นะตัวนี้นะครับกดเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับก็กดทำการติดตั้งนะ แอปนี้ต้องซื้อก่อนนะครับแนะนำนะต้องซื้อก่อนนะฮะนี่นะครับเมื่อทำการดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดเปิดไปได้เลยนะครับ ฟึบนะแล้วกดคำว่าอนุญาตนะครับ อนุญาตครับ นี่นะฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับยังไม่ได้ทำการ Activate หรือว่าเชื่อมต่ออะไรเลยนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการวางโทรศัพท์มือถือหรือ iPad ลงไปก่อนนะครับตรงนี้นะ จากนั้นนะครับทำการเชื่อมต่อเมาส์แล้วก็เจ้าตัวคีย์บอร์ดได้เลยนะครับจากนั้นนะเมื่อเราทำการเชื่อมต่อเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเสร็จสิ้นแล้วนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมจากนั้นนะครับเมื่อเราทำการเชื่อมต่อเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเสร็จสิ้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะเป็นอ่าสอง device นะหรือว่า device เดียวนะครับมีในส่วนของเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นนะครับตรงนี้นะครับมันให้ทำการ Activate นะท่านผู้ชมนะก็กดเข้าไปได้เลยนะครับตรง Activate นะมันจะบอกวิธีต่างๆขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะวิธีการ Activate ง่ายๆก็คือมีสองวิธีนะหนึ่งคือ Activate ผ่านเจ้าตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะฮะท่านผู้ชมนะหรือ Mac ก็ได้อย่างที่สองก็คือใช้อุปกรณ์ของเขานะครับอุปกรณ์ของเขานี่ไม่ได้ขายนะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เจ้าตัวโน้ตบุ๊กในการ Activate เสริมนะท่านผู้ชมนะอืม แล้วก็กดเลือกอันแรกไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นแบบนี้มานะครับคำว่า enable developer option นะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมเขาจะบอกว่าไปที่ setting แล้วก็ about phone นะท่านผู้ชมนะอืมเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมนะอย่างแรกนะครับเราจะไปที่ตั้งค่ากันก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะไปที่ตั้งค่านะครับตั้งค่าอยู่ตรงไหนเอ่ยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เลื่อนหาได้เลยนะครับรูปฟันเฟืองแบบนี้นะท่านผู้ชมนะรูปฟันเฟืองนะครับกดขึ้นมาได้เลยนะครับครั้งหนึ่งนะจากนั้นมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะให้เลื่อนลงมานะครับท่านผู้ชมนะเลื่อนลงมาหานะครับคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนี่ของผมมันจะขึ้นคำว่าเกี่ยวกับแท็บเล็ตเนาะถ้าใครที่เป็นอ่าภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า about phone นะถ้าใครที่เป็นภาษาไทยก็จะเกี่ยวกับแท็บเล็ตหรือเกี่ยวกับมือถือนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่ากดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเลือกที่คำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะท่านผู้ชมนะหาคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะนี่ข้อมูลซอฟต์แวร์นะแล้วก็ไปติ๊กที่คำว่าเวอร์ชัน Android นะประมาณเจ็ดครั้งนะครับท่านผู้ชมนะติ๊กไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจากนั้นนะครับก็มาติ๊กในส่วนของหมายเลขรุ่นนะครับอีกเจ็ดครั้งหรือว่าภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า build number นะท่านผู้ชมนะให้ติ๊กเข้าไปที่หมายเลขรุ่นนะครับเจ็ดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จากนั้นนะครับมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับใส่พินของเรานะหรือว่ารหัสปลดล็อกหน้าจอของเราเองนะท่านผู้ชมจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าเปิดใช้งานโหมดผู้พัฒนาเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับกดพับหน้าจอมาที่เจ้าตัว Panda Game นะฮะท่านผู้ชมนะ Panda Mousepad Pro ตรงนี้จากนั้นนะครับมันให้ไปที่คำว่า Setting System แล้วก็ Developer Option นะท่านผู้ชมนะอืม จากนั้นนะให้ไปทำการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเป็นภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชมนะนี่เราก็จะไปที่การตั้งค่าทั่วไปนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็พิมพ์คำหาคำว่าภาษานะท่านผู้ชมนะภาษานะ นี่เห็นไหมภาษานะครับกดติ๊กขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกให้มันเป็นภาษาอังกฤษขึ้นก่อนนะท่านผู้ชมนะอย่างนี้นะครับฟึบนะฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้ภาษาอังกฤษนะเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะจะเจอตรงนี้นะครับคำว่า developer option นะกดเข้ามาได้เลยจากนั้นนะท่านผู้ชมจะเห็นกับเมนูคำว่า ยู เอส บี debugging ตรงนี้นะครับกดเปิดไว้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็กดโอเคนะครับนี่เป็นการแบบว่าใช้งานในส่วนของ ยู เอส บี ได้แล้วนะท่านผู้ชมนะส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดมาที่หน้าหน้าจอไอ้เจ้าตัวมัน Panda Mouse Pro ตรงนี้เรานะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมเขาบอกว่าอะไรนะครับท่านผู้ชมนะ Connect Phone to พี ซี หรือ Mac นะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับเอาสายเจ้าตัวนี้นะสายที่มันเสียบกับสายชาร์จเรานะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมสายที่เสียบกับสายชาร์จที่เขาให้มานะครับกับโทรศัพท์มือถือของเรามาเลยนะฮะท่านผู้ชมนะมันจะให้หัวมานะบางคนก็อาจจะเป็นหัว Type C นะครับแต่ว่ามันต้องเสียบเข้าคอมได้นะซึ่งมันจะเป็นหัวแบบนี้นะครับเป็นหัว ยู เอส บี นะท่านผู้ชมนะอ่า ยู เอส บี นะเสียบเข้าไปได้เลยนะครับเอาสายชาร์จเรามานั่นแหละท่านผู้ชมนะสายชาร์จที่เสียบกับอะแดปเตอร์เราออกมาเลยนะท่านผู้ชมนะฟึบ นี่ฟึบเสียบอย่างนี้นะใครไม่มีก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ละกันเนาะนี่เสียบอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับดูนะคนดูนะดูนะคนดูนะผมจะเสียบไปที่คอมพิวเตอร์ ปั๊บ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะเมื่อเสียบไปที่คอมพิวเตอร์แล้วนะครับกดกดติ๊กโอเคนะท่านผู้ชมนะกดติ๊กโอเค จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือเรานะครับมันจะให้เราไปเข้าเว็บนี้นะเขียนคำว่า panda game app นะท่านผู้ชมนะอ่ะพิมพ์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดมาให้ละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นะผมจะไปเข้าเว็บไซต์นะครับ panda game app นะหรือว่ากดลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปก็ได้นะครับ
แนะนำให้ใช้ Google Chrome ในการเข้าเว็บและดาวน์โหลดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับเข้าเว็บนะครับ
จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะเมื่อเข้าลิงก์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับท่านผู้ชมนะเลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะครับจะเจอกับคำว่า Panda Gamepad กับในส่วนของ Panda Mouse Pro ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะจะเห็นช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่นะครับท่านผู้ชมนะให้ไปดูที่ช่องที่ ห้าคำว่า Activation ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม Activation ตรงนี้นะนี่ตรงนี้กดติ๊กเข้ามาได้เลยนะครับ ฟึบ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้มาเนาะ Activate Guide for Gamepad Pro and Mouse Pro นะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับวิธีการต่างๆนะครับเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมนะเออวิธีการต่างๆนะครับขั้นแรกนะครับให้เราทำการกดปิดสแกนไวรัสของเครื่องเราก่อนนะท่านผู้ชมนะให้เรียบร้อยนะจากนั้นนะครับก็กดทำการไปที่เจ้าตัวเมนูแรกตรงนี้นะครับดาวน์โหลดตัวนี้นะท่านผู้ชมนะนี่มันจะขึ้นมานะครับให้กดไปที่คำว่า Activate WinZip นะตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะท่านผู้ชมนะมันจะทำการดาวน์โหลดนะครับขึ้นมามุมล่างซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับก็กดเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่นะท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมานะนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับพับหน้าต่างลงได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ลากไปที่เดสก์ท็อปได้เลยนะครับนี่ ผมวางไว้แล้วนะจะเห็นโฟลเดอร์แบบนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะกดกากบาทออกไปได้เลยนะครับ นี่นะท่านผู้ชมนะขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นโฟลเดอร์ของผมนะผมจะกดดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับเพื่อเปิดมันนะ จากนั้นนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับไปเลือกที่คำว่า Activate ตัวนี้นะฮะ Activate ตัวนี้นะกดที่ขวาครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นกดไปที่คำว่า Run Administrator นะตัวนี้นะฮะกดขึ้นไปครั้งหนึ่งนะครับกด yes ฮะ แล้วรอนะครับนี่รอตรงนี้นะมันจะมีหน้าต่างดำแบบนี้ขึ้นมานะครับ รอนะรอจนกว่ามันจะขึ้น complete นะนี่จากนั้นนะครับบนโทรศัพท์มือถือของเรามันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้ขึ้นมานะครับให้ติ๊ก arrow นะแล้วก็ ให้ติ๊ก away ให้ติ๊ก away นะครับจากนั้นก็กดติ๊ก arrow นะท่านผู้ชมนะฟึบ อ่า อย่างนี้นะจากนั้นนะครับส่วนต่อมานะครับให้เราทำการกด retry ใหม่อีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ นี่แล้วมันก็จะทำการลงอีกรอบหนึ่งนะครับ รอมันสักแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา Activate to แบบนี้ขึ้นมานะครับกดโอเคนะ นี่เรียบร้อยนะครับเป็นการ Activate เรียบร้อยนะจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะก็ถอดเจ้าตัว ยู เอส บี ออกได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะออกจากโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะครับแล้วเราก็ลองกด Activate ดูนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับนี่มันจะขึ้นคำว่า Activate เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ Activated แบบนี้สีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ Activate แบบนี้นะจากนั้นก็เชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดอีกรอบหนึ่งนะครับอืม ผมจะทำการเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดอีกรอบนึงนี่เห็นไหมมาแล้วเชื่อมต่อเสร็จสิ้นปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับสอง device ก็คือเมาส์กับคีย์บอร์ดถูกแล้วติ๊กถูกแล้ว แล้วก็ในส่วนของ Activate ตรงนี้ก็ขึ้นมาแบบนี้ถูกแล้วนะท่านผู้ชมนะอืมนี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับวิธีการ Activate นะท่านผู้ชมนะส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะเราก็สามารถที่จะเพิ่มเกมได้ที่ปุ่มนี้นะครับ add เกมนะหรือว่าเลือกที่กลุ่มปุ่มเมนูแบบนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะเลือก add เกมตรงนี้ได้เลยนะครับเราอยากเอาเกมอะไรเข้ามาก็กด add เพิ่มเกมมาได้เลยนะเห็นไหมเกมขึ้นมาเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่เอาวงเอาวีใส่ได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่แล้วแต่แล้วแต่คนถนัดนะท่านผู้ชมนะอืมถ้าเพิ่มไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมถ้าจะเราจะเพิ่มนะท่านผู้ชมนะสมมุติว่าผมจะเพิ่มมาสักเกมหนึ่ง อาร์ วี กด add เข้ามาฟึบเห็นไหมมันก็จะมีไอคอน อาร์ วี แบบนี้ขึ้นมานะครับถ้าเราจะเข้าเกมนะท่านผู้ชมนะเราต้องเข้าผ่านไอคอนแบบนี้เลยนะครับแต่ผมจะเข้าเกม Free Fire ให้ดูเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ฟึบมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับส่วนต่อมานะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับกด enable ให้ทุให้หมดนะท่านผู้ชมนะนี่ flicker อย่างนี้นะครับกด enable ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นแอปแบบนี้ขึ้นมานะครับนี่เราทำการแบบว่าอนุญาตแอปให้ให้สิทธิ์แอปก่อนนะในส่วนของ Panda Mouse Pro แบบนี้นะครับกดอนุญาตเสร็จปุ๊บนะครับเราก็สามารถที่จะกดย้อนกลับไปที่แอปเดิมได้เลย ส่วนต่อมานะครับบรรทัดที่สองนะกด turn on นะท่านผู้ชมนะ turn on ไว้แบบนี้นะครับปึ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจก็ได้ไม่ต้อง turn on ไม่ต้องอะไรมันก็ได้นะท่านผู้ชมนะใช้งานแบบปกติได้เลยนะครับ กดย้อนกลับไปได้เลยนะครับ กด skip ก็ได้นะครับ กด skip ไปเลยนะฮะจากนั้นนะครับกด skip cannot fire นะฮะ ฟึบมันก็จะติ๊กถูกหมดเลยแล้วก็จะเข้าเกมได้ปกติเลยเห็นไหมฟึบแล้วกดโอเคเห็นไหมเราสามารถใช้เมาส์ได้ปกติแล้วนะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะใส่เมาส์ให้ดูนี่เห็นไหมใส่เมาส์ได้ปกติกดโอเคนะฮะ มา จากนั้นนะท่านผู้ชมนะเราก็สามารถที่จะเพิ่มปุ่มต่างๆได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่กดไปที่เจ้าตัวรูปแพนด้าด้านบนนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมมันจะขึ้นปุ่มต่างๆขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ในส่วนของฟันเฟืองก่อนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปในส่วนของคำว่าควบคุมนะครับเพื่อปรับแต่งปุ่มนะท่านผู้ชมนะนี่อย่างนี้นะครับทุกเกมนะต้องทำอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่า mapping map mapping ปุ่มนะท่านผู้ชมนะเขาเรียกว่าการวางปุ่มนะท่านผู้ชมนะให้กับเมาส์คีย์บอร์ดเรานะครับเราก็กดติ๊กจะรูปแพนด้าแบบนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ขยับนะอย่างแรกต้องขยับในส่วนของ D-pad หรือว่าการเดินแบบนี้ก่อนนะครับนี่ขยับแบบผมเลยนะดูตามรูปได้เลยนะครับ นี่เราจะขยับมาไว้ประมาณนี้อืม จากนั้นนะท่านผู้ชมนะเราก็ทำการแบบว่าย้ายปุ่มให้มันตรงสักหน่อยนี่แถบเอาไว้ประมาณตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ ยาผมจะไว้ในส่วนของกดอ่า alternate นะท่านผู้ชมนะกด alternate นะเห็นไหมกดติ๊กปุ่มได้เลยนะครับกดติ๊กขึ้นมาฟึบแล้วก็กด alternate ปุ่มที่เราต้องการเพิ่มเห็นไหมนี่ในคีย์บอร์ดผมนะผมก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะ ปุ่มวิ่งเนี่ย shift ตรงเนี้ยปุ่มวิ่งนะครับผมจะให้เป็นปุ่ม shift นะกดติ๊กมันแล้วก็ shift นะครับ อันนี้มันมีปุ่มใช้อยู่แล้วโอเคนะครับเราก็ไปลบปุ่มอื่นนะ นี่ลบปุ่มอื่นก่อนนะครับนี่นะผมจะให้มันเป็นปุ่ม shift เนาะอ่าถูกแล้วโอเคนะครับปุ่มยิงนะครับท่านผู้ชมนะปุ่มยิงผมก็จะลากมาตรงนี้นะครับเห็นไหมปุ่มรูปยิงนะ space bar ตรงนี้นะครับโอเค C เป็นนั่งนะครับ Z หมอบนะท่านผู้ชมนะอ่าแล้วก็ผมจะเพิ่มปุ่มยังไงนะครับก็กดที่มุมบนนะฮะท่านผู้ชมนะกดที่มุมบนปุ๊บเห็นไหมรูปบวกเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมรูปบวกนะครับมุมบนนะกดรูปบวกขึ้นมาปุ๊บมันจะขึ้นมา A นะครับมันจะขึ้นมา key แบบนี้นะครับแล้วก็ D-pad แล้วก็ปุ่มเล็งปุ่มยิงนะท่านผู้ชมนะอ่ะแล้วเราจะเอาปุ่มเล็งลงมาก่อนนะท่านผู้ชมนะนี่จะขึ้นมาแล้วปุ่มเล็งอยู่นี้กดลากลงมาได้เลยปุ่มที่เล็งเป้าตรงนี้นะท่านผู้ชมนะอืมฟึบนะฮะ นี่เล็งเนาะนี่นะท่านผู้ชมนะผมเล็งผมจะมาวางไว้ตรงนี้โอเคใกล้ๆกันนะแล้วกดบวกมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเลือกที่คำว่าปุ่ม A นะ key ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ key ตรงนี้นะครับ กดติ๊กขึ้นมานะครับฟึบนะ แล้วก็ลากลงมานะครับอืมลากลงมานะเอาไว้ปุ่มนี้นะเป็นปุ่ม G นะครับช่วยเหลือนะดึงเพื่อนนะครับนี่ G อันนี้มันมีปุ่มที่ใช้อยู่แล้วโอเคผมก็จะ ลงไปได้เลยนะครับโอเคโดนเกนนะครับกด ไปได้เลยนะครับแล้วก็กดบวกขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับผมจะเอาไว้ปุ่ม B นะครับปุ่ม B อยู่ด้านล่างนะฮะนี่ปุ่ม B นะ B เป็นใช้ skill นะครับ แล้วก็ปุ่ม E นะต่อไปปุ่ม E ก็คือไอวองปุ่มอิงนะฮะไปเลือกที่ A นะฮะแล้วก็ลากลงมาเลยนะครับผมจะไว้ตรง E ตรงนี้ กดที่ E ได้เลยบนคีย์บอร์ดนะเขาเรียกว่าวางปุ่มจากนั้นผมก็จะจัดปุ่มให้มันเป็นปกตินะครับอืม นี่ดูนะคนดูฟืบวางอย่างนี้อย่างนี้สองสาม เพิ่มปุ่มใหม่ปุ่ม Q นะฮะท่านผู้ชมนะสับปืน นี่กดได้เลยนะครับ Q ฟึบ เลือกให้ถูกนะ ตรงนี้ผมจะไว้เป็น F นะฮะ H นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น V แล้วกันเนาะ อ่าโอเคนะฮะ เห็นไหมได้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ จากนั้นนะท่านผู้ชมนะ ผมจะเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับท่านผู้ชม เพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับ จากนั้นนะครับผมจะเพิ่มปุ่มกระเป๋านะนี่ back กับ map นะท่านผู้ชมนะกระเป๋าตรงนี้นะครับ จากนั้นลากมานะท่านผู้ชมนะ ผมจะเอาตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็วางไว้ตรงกระเป๋า จากนั้นผมก็จะกำหนดปุ่มขึ้นมาเป็น tab นะท่านผู้ชมนะนี่เรียบร้อยนะครับเออ map ก็กดขึ้นมาก็ได้นะครับ อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลือกปุ่ม M ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ M มันทับกันอยู่แล้วก็กดลบมันทิ้งกากบาทได้เลยนะครับ อย่างนี้นะฮะอ่าเป็นไง แล้วกดติ๊กถูกนะท่านผู้ชมนะ แล้วกดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเปิดปิดเมาส์นะท่านผู้ชมนะ ผมจะทำการแบบว่าไปที่คำว่าฟันเฟืองนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหม ฟันเฟืองนะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับท่านผู้ชมนะมันจะมี button capacity นะครับกับอ่า point of view นะท่านผู้ชมนะ อันนี้คืออ่า button นี่คืออ่าในส่วนของการปรับชัดกับสว่างของปุ่มนะเขาเรียกว่าอ่าให้ปุ่มมันมองไม่เห็นกับให้ปุ่มมองเห็นนะ อันนี้คือบรรทัดแรกนะครับอืม ผมจะเลือกไว้กลางๆแล้วกันเนาะ หรือว่าจะลบเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่คนนะไม่อยากให้เห็นเลยก็ได้นะครับอืม นะครับ จากนั้นนะครับ point of view อันนี้คืออ่าความเร็วเมาส์นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ปรับความเร็วเมาส์ได้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ shoot mode นะ เปิดปิดเมาส์ที่ผมบอกนะครับ อันนี้เมาส์สองนะ เมาส์สองคือของผมปรับไว้เป็นคลิกขวานะ กดติ๊กขึ้นมาอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ เปิดปิดเมาส์ก็แล้วแต่คนจะปรับปุ่มตรงไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะปรับในส่วนของอ่าเปิดปิดเมาส์เป็น control นะท่านผู้ชมนะ control นี่เห็นไหม control ผมอยู่ข้างล่างนะคีย์บอร์ดนะ ผมก็กดไปปุ๊บมันจะขึ้น control มาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะก็กดปิดขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะกด ถูกอย่างนี้อ่าเป็นไงเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ไปลองดูนะฮะท่านผู้ชมนะว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับ อ่า ไปลองกันเลยนะครับ อ่าเห็นไหมเดินได้ปกติแล้วนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นผมจะเปิดปิดเมาส์ก็คือ control ผมนะในคีย์บอร์ดผมนะ control นะครับ กดปึ๊บปิดอย่างนี้เห็นไหมเปิดปิดเมาส์นะ นี่เราลองเดินไปดูนะครับท่านผู้ชมนะ เดินไปดูฟึบแล้วจะซื้อของกด F นะฮะขึ้นมา นี่เห็นไหมขึ้นมาแบบนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะอ่าหลายคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมกด F แล้วมันไม่มีมัน เลื่อนอย่างนี้ไม่ได้กด Control อีกรอบหนึ่งเพื่อซื้อของนะเห็นไหมเออนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชมนะ หลายคนบอกไม่ถนัดนะครับพี่ยังไงก็กด Control อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็กดติ๊กไปที่ตรงนี้นะครับกดฟันเฟืองขึ้นมานะครับโอเคท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทำการซื้อของสักหน่อยนะครับกด Control เพื่อเปิดเมาส์ขึ้นมานะครับนี่ซื้อในส่วนของ snipe นะท่านผู้ชมนะนี่ดูนะ snipe เฮ้ยมี เอ็ม ยี่สิบสี่ มาด้วยโคตรเตรงคนดูอ่าโอเค Desert ครับนี่มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับกด Control อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ Control เพื่อเปิดปิดเมาส์นะท่านผู้ชมนะ อ่าหลายคนบอกพี่กด control แล้วแบบว่ามันไปอยู่ๆมันไปเข้า scope เนี่ยตรงนี้นะครับเราก็ปรับได้นะท่านผู้ชมนะปรับขึ้นมาก่อนนะครับเอาหลบมันไปก็ได้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะหลบมันไปฟึบ ตรงนี้นะแล้วก็กดบวกขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับกดในส่วนของปุ่ม A นะครับท่านผู้ชมนะ ไว้ตรงนี้นะครับกดเป็นคลิกขวานะเป็นเมาส์สองอย่างนี้นะครับเป็นการเข้า scope นะ โอเคนะครับมากดปิดเมาส์ไปครับจากนั้นนะครับดูนะคนดูนะผมจะกดเล็งคลิกขวานะครับเล็งคลิกขวา ดูนะ เล็งยิงเห็นไหม ใช้งานได้นะ นี่ดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะถ้าเราใครที่อยากปรับเมาส์ก็ไปปรับในเกมได้นะครับหรือว่าปรับที่ด้านบนก็ได้นะคอยดูนะผมปรับที่ด้านบนให้มันมันผันไวๆหน่อยนะครับ นี่ไปที่ฟันเฟืองนะนี่แล้วก็ speed เลื่อนขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วแต่คนถนัดนะปรับกันดู นะครับกดถูกนะครับอืมแล้วกดในส่วนของ control ปิดไป ปึ๊บดูนะผมจะสับ scope นะครับ นี่ เมาส์อาจจะไวไปนะ เอ๊เป็นไงใช้งานจริงนะได้จริงนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบว่าจากอยากไม่ให้มันเห็นปุ่มแบบนี้ก็กดไปที่รูปแพนด้าได้นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วกดฟันเฟืองนะครับแล้วก็กด button behind ตรงนี้นะครับนี่ button opacity ตรงนี้ลบไปได้เลยอย่างนี้ฟึบแล้วกดปิดมันกดถูกนะฮะนี่เห็นไหมเรียบร้อยนะครับเป็นไงไม่เห็นแล้วนะครับไม่เห็นปุ่มแล้ว แล่มเลยนะคนดูนะ อ่าแล้วเราลองลากหัวให้ดูนะครับ นี่กดเลขสามเมาส์ผม นี่แล้วแต่คนปรับนะเห็นไหม ลากหัวได้นะครับแล้วแต่คนปรับความไวเมาส์นะไปปรับกันเอาไปจูนกันเอาแต่ เอ่อเขาเรียกว่าโปรแกรมนี้ค่อนข้างเสถียรนะแอปนี้ค่อนข้างเสถียรนะครับท่านผู้ชมนะแต่มันจะยุ่งยากหน่อยนะครับในการ Activate นะแล้วก็มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับตอน Activate นะท่านผู้ชมนะ อย่าลืมนะครับห้ามให้แบตหมดนะท่านผู้ชมนะถ้าแบตหมดปุ๊บมัน Activate ไม่เสร็จนี่คือจบเลยนะท่านผู้ชมนะต้อง Activate ใหม่และอย่างที่สองก็คืออ่าถ้าเราเปิดปิดเครื่องใหม่ก็ต้อง Activate ใหม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะอ่าอันนี้เป็นการ Activate App นะไม่ใช่การ root เครื่องนะครับเป็นการ Activate App นะอย่าเข้าใจผิดนะครับ root เครื่องคืออีกอย่างหนึ่งนะแต่อันนี้เป็นการ Activate Application ที่เราใช้งานเฉยๆนะครับห้ามปิดเปิดเครื่องใหม่นะท่านผู้ชมนะถ้าปิดเปิดเครื่องใหม่หรือว่าปล่อยให้แบตหมดเนี่ยเราต้องมา Activate โดยใช้คอมพิวเตอร์อีกรอบหนึ่งนะครับหลายคนบอกว่าอุ้ยใช้ Wi-Fi ก็ได้พี่ใช้ Wi-Fi ก็ได้ครับแต่ว่ามันจะมีปัญหานะครับในส่วนของการ Activate นะอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วก็ยุ่งยากกว่านี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้เราแค่ซื้อสายเจ้าตัวนี้มานะครับเสียบกับเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็โหลดลิงก์หน้าหน้าคำบรรยายใต้คลิปแบบผมได้เลยนะครับอืมแล้วก็ Activate มันก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับท่านผู้ชมนะอืมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการใช้เจ้าตัว เมาส์คีย์บอร์ดในการเล่นเกมมือถือโดยใช้แอป Panda Mouse Pro นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะกดเข้าไปได้เลยนะครับเป็นเมาส์คีย์บอร์ดของ Goojodoq นะมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับค่อนข้างดีเลยนะสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับปรับไฟได้เห็นไหม ปรับสว่างเปิดปิดไฟได้นะครับ เป็นแบบ อาร์ จี บี นะ ดีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะหรือจะเอาไปพิมพ์งานก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ พิมพ์งานได้เลยนะครับเออลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปมีบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดโกโจโดนะ คลิปนี้ก็เป็นการ Activate สั้นๆนะครับอืมยังไงก็นำไปปรับใช้กันได้นะประจำประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะ อันนี้ผมอัปเดตให้ใหม่ล่าสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะอ่าลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดนี้สามารถใช้ได้ทุก ซี พี ยู ทุกรุ่นนะท่านผู้ชมนะขอแค่เป็น Android สิบ ขึ้นไปนะครับใช้ร่วมกับแอปนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะขอแค่เป็น Android สิบ ขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะอืมใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ผมก็ใช้อ่า Android สิบสาม นะท่านผู้ชมนะใช้งานได้จริงนะครับ Android สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่ใช้งานได้หมดเลยนะครับร่วมกับแอปนี้ได้เนาะอืมสำหรับใครที่จะซื้อไปใช้งานก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อน bye จ้า